ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมเอ็มคอเดไปนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
私は。
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない綺麗だ。
うちの子、キャ
เย่ก็ช่วงนี้นะอาจจะลงคลิปดึกสักนิดนึงเนาะก็ต้องขออภัยจริงๆนะแต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นอยู่นะเลยต้องมาลงคลิปดึกๆนะก็คือใจที่มาลงดึกเนี่ยเพราะว่าไม่อยากดองไปวันอื่นนะถ้าสมมุติว่าดองแล้วเก็บไปอีกวันหนึ่งกูว่ายังไงมันก็ไม่ได้ลงนะก็เลยคิดว่าลงดึกๆนี่แหละไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเช้ากันละอันแล้วกันเนาะ ก็โอเคแต่วันนี้เราก็มาดูตัวละครกันเหมือนเดิมนะซึ่งตัวละครที่จะมาดูกันในวันนี้ก็คือเจ้าก็จะเป็นเจ้าสตาร์กนะหรือว่าในเกมชื่อว่าโรบอสนั่นเองเนาะซึ่ง stat ที่เรามีเนี่ยก็คือเลเวลตันอยู่ที่ 30 นะแล้วก็พี่แกมี category leader เนี่ยเป็นบวก damage 70% นั่นเองเนาะแล้วก็ค่า modify เนี่ยคือเลเวล100ทุกช่องเลยนะ แล้วก็พี่แกเป็นตัวธาตุนี้นะก็คือธาตุสีฟ้าหรือว่าธาตุ blue นั่นเองเนาะแล้วก็พี่แกมี passive ติดตัวเนาะจริงๆ patch ล่าเขาเรียกว่า patch ก่อนหน้ามันไม่มีเนาะอันนี้คือ patch ยามาโมโตะนะ ก็จะมีเขาเรียก passive เป็น ambush นะซึ่ง ambush เนี่ยน่าจะเป็น passive ใหม่นะมันบอกประมาณว่า damage ที่ทำกับ ศัตรูเนี่ย increase with distance the damage dealt to the enemy increase with the distance from the enemy อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะคือจะทำ damage แบบ damage ที่มันผิดปกติกับ ศัตรูเหรอหรือว่ายังไงอันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ นั่นแหละแล้วก็พี่แกเป็นตัวละครระดับ UR เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นเจ้าลอสเนาะคือกูไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วพี่แกชื่ออะไรนะ ซึ่ง stat ก็เลเวลตอนนี้ที่ 30 เนาะแล้วก็ไม่มีเขาเรียกว่า category leader เนาะแล้วก็ค่า modify เป็น 100 ทุกช่องนะแล้วก็พี่แกเป็นตัวตีแอร์นะไม่มี passive เนาะแล้วก็เป็นตัวธาตุไม้นั่นเองนะหรือว่าธาตุสีเขียวนะแล้วก็เป็นตัวระดับ SR นะซึ่งทั้ง2ตัวเนี้ยสามารถหาได้จากตู้ล่าสุดเลยนะไม่ใช่ต้องเรียกว่าตู้เก่าเนาะตู้เก่าอย่าง Dragon Heart นะซึ่งเจ้าสตาร์กเนี่ยก็จะเป็นตัวละครระดับ 0.445 นะส่วนลอสก็เป็น 1.25 เนาะหรือว่าเราสามารถไปหาได้จากใน raid นะก็คือ raid ของ โซฮอวะถ้าจำไม่ผิดนะก็คือ raid ของด่านบีสนะ ก็โซฮอเนาะก็จะเป็นตัวที่ drop 30% นั่นเองนะ ก็นั่นแหละนะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเกริ่นนะเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันเนาะว่าสำหรับร่างแรกยังไม่อีโวของทั้ง2ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้า2หน่อเนี้ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่ง2หน่อเนี้ยมันยังไม่มี cosmetic นะ ซึ่ง cosmetic ที่เราใส่อยู่ก็เป็นของหนวดขาวนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากเจ้าตัวลอสก่อนละกันนะ แล้วค่อยเข้า main หลักอย่างสตาร์กนะ ก็โอเคเนาะสำหรับโมเดลของเจ้าลอสก็เป็นประมาณนี้นะ เหมือนเป็นเด็กผู้หญิงมั้ง แล้วก็ใส่หมวกอย่างเงี้ย หมวกมีเขานะ คือกูไม่เคยดูบีดนะ อย่างที่บอกไปเนาะ กูก็ไม่รู้นะว่าไอเด็กคนนี้คือใครนะ แต่ว่าดูจากโมเดลแล้วก็น่ารักดีมั้ง ไม่รู้ว่ะ หรือว่าเป็นกับดักอันนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่ากูไม่เคยดูนะ แต่โดยรวมแล้วหมวกถือว่าทำออกมาได้สวยนะ แต่ติดแค่ว่าไอตรงเป็นไฟตรงนี้มันแตกไปหน่อยนะ ภาพตรงติดหมวกเนี้ยนะ โดยรวมก็โมเดลประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าลอสนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีของลอสกันแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของเจ้าลอสเนาะก็จะอยู่ที่700นะก็เดี๋ยววางกันแล้วกัน ซึ่งก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าลอสมันเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวตีแอร์นะ ลืมเปิดไอ้นี่ก็สำหรับ damage ต้นของเจ้าลอสเนาะก็จะอยู่ที่ 1,390 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 40 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 4 วินะ พอวางขั้นแรกตีเป็นแบบ Circle เนาะ ถือได้ว่าอาจจะกลางๆนะสำหรับของ Circle เนาะ แล้วก็เป็นตัวตีแอร์ด้วยนะ วางขั้นแรกนะ แล้วก็ไม่ตีเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ไม่มี passive อะไรทั้งนั้นนะ ก็เดี๋ยวลองดูท่าโจมตีหน่อยสิ ก็จะเป็นเหมือนการปล่อยลำแสงออกจากมือนะ สำหรับเจ้าลอสเนาะ อย่างที่บอกไปนะไม่เคยดูบลีชเนาะ กูก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ รอแบบผู้มีความรู้มาบอกนะ ท่าแรกก็เป็นประมาณนี้ เป็นการปล่อยลำแสงอะไรไม่รู้ใส่มอนนะ ก็เดี๋ยวไปกันแบบเร็วๆแล้วกันเนาะ ปุ๊บปุ๊บโอเค ขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Zero นะ ตีไปแบบลาย AOE นะ ก็จะบวก damage เป็น 2,538 เนาะ แล้วก็บวกระยะไปอีก 6 นะ ใช้ค่าอัพที่ประมาณ 2,300 เนาะ ก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปุ๊บ โอเค ตีเป็นลาย ก็จะตีเป็นแบบ Zero เนาะ Zero สีเขียวๆนะ มันจะเป็นการพ่นออกจากปากด้วยนะ ปึ้ง ก็คือการชาร์จแล้วก็พ่น Zero ออกจากปากกันเองนะ ไหนดูมุมไกลๆปุ๊บ ประมาณนั้น ปุ๊บ ประมาณนั้น เหมือนถ้าเสียง แล้วเสียงเอฟเฟกต์เหมือนแบบสตาร์ทรถอะ แล้วอัพต่อเลยแล้วกันเนาะ โอเค อัพตันแล้ว ซึ่งลอสมี2ท่าเนาะ ก็พออัพตันเนี่ย damage จะอยู่ที่ 18,430 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 70 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 4 วินั่นเองนะ พออัพตันตีไปแบบลาย AOE เนาะ แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะ เพราะว่าเป็นตัวแอร์นะ แล้วก็ไม่มี passive ติดตัวเนาะ เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกัน โอ้ปุ๊บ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  ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 41,480 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 85 นั่นเองนะ แล้วก็ SPA อยู่ที่เท่าเดิมนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าลอสนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสตาร์กันต่อเลยละกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะ ไปกันแบบเร็วๆเลยละกันเนาะ ก็โอเคเนาะสำหรับโมเดลของเจ้าสตาร์กก็เป็นประมาณนี้นะ คือเราเคยดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะสำหรับเจ้าสตาร์กเนาะก็คือเราก็ไปกันแบบไวๆแล้วกันเนาะก็คือโดยรวมโมเดลของสตาร์กก็เป็นประมาณนี้นะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ากูไม่เคยดูเขาเรียกว่า Bleach เขาเรียกว่ากูไม่รู้เนาะว่าจริงๆแล้วสตาร์กมันเป็นยังไงนะแต่ร่างที่กูรู้จักคือร่างที่ถือปืนเนี่ยแหละก็เป็นร่าง EVO นั่นเองเนาะก็โมเดลประมาณนี้นะเดี๋ยวเราดูท่าโจมตีกันเลยแล้วกันเนาะก็โอเคนะสำหรับค่าวางขั้นต้นของเจ้าสตาร์กเนาะก็อยู่ที่ 1,200 นะก็เดี๋ยววางกันเลยนะ ปุ๊บ ก็โอเคเนาะสำหรับ damage ต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4,450 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 46 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วิเนาะวางขั้นแรกที่แบบ circle นะพอๆกับลอสนั่นแหละ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะแล้วก็มี passive อย่างที่บอกไปนะก็คือ ambush นั่นเองนะ คือยังไม่แน่ใจนะว่า ambush เนี่ยมันทำอะไรได้นะเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลอีกทีแล้วกันเนาะ ซึ่งมาดูท่าโจมตีกันดีกว่า ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเคยดูแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไปกันแบบเร็วๆนะ ปุ๊บก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันเฉยๆนะแอนิเมชันโคตรกาก ปุ๊บฟันหน้าก่อนแล้วค่อยคือมันมีเอฟเฟกต์ฟันก่อนอะแล้วถึงพุ่งไปฟันนะปุ๊บเห็นปะ ไม่สวยเลยเพราะฉะนั้นไปกันแบบเร็วๆ ปุ๊บปุ๊บ โอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Blue Shot นะตีไปแบบ Circle เนาะก็จะบวก damage เป็น 6,679 นะแล้วก็บวกระยะไป 6 เนาะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 3,600 นะก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปุ๊บ ตีเป็น circle ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะแล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์เหมือนเดิมเนาะ ไหน อ๋อก็คือไอ้ท่าที่จมดินนั่นแหละคือพุ่งเข้าไปใส่มอนเนาะแล้วก็ยิงเป็น zero พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินนั่นเองนะ ชิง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 แล้วก็ปังท่าโคตรกากเพราะฉะนั้นไปกันต่อ ปุ๊บปุ๊บ โอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Ultra Blue Zero นะตีไปแบบลายนะก็จะบวก damage เป็น 13,359 เนาะแล้วก็บวกระยะไปอีก 6 นะแล้วก็บวก SPA ไปอีก 1 นะก็จะตีเป็น 6 วินั่นเองนะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 6,000 เนาะก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปุ๊บเอาตีไปแบบลายนะก็ยังไม่ตีแอร์เหมือนเดิมนะ โอ้ย ทำอะไรเนี่ย ก็คือพุ่งเข้าไปใส่มอนแล้วก็ยิง zero จากใต้ดินขึ้นมาอีกแล้วนะ ปั๊บไปกันแบบเร็วๆเลยแม่งท่าโคตรโคตรเผาอ่ะสตาร์คคือท่าเผามากนะ ก็ damage อัพตังของเจ้าสตาร์คเนาะก็จะอยู่ที่ 15,190 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 88 SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วิเนาะพออัพตันตีไปแบบลาย AOE นะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Ambush นั่นเองนะ แล้วก็นั่นแหละประมาณนั้น เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกัน ปั๊บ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  buff น้องไอปั๊บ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  โอเค ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 214,190 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 106 ส่วน SPA ก็อยู่ที่เท่าเดิมนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าสตาร์กนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันเนาะว่าสำหรับร่าง Evo เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ หลังจากที่เราได้ทำการดูหมิ่นร่างนี้ไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูร่าง Evo กันแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าสำหรับเจ้า Stark เนี่ยหลังจาก Evo มาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มันจะสามารถลบคำดูหมิ่นที่เคยพูดเอาไว้ตอนร่างต้นได้ไหมนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะว่าเจ้า Stark มันไม่มี cosmetic นะ Evo ขึ้นมาก็ไม่มี cosmetic เหมือนเดิมนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูโมเดลกันเลยละกันเนาะ โอ้ เดี๋ยวเอาใหม่นะ มันมีท่าเปิดตัวนะปึ๊บ อ๋อ ก็จะเป็นการเสกไอตัวลอสมานะ แล้วมันจะรวมร่างกันมั้ง แล้วก็กลายเป็นร่างนี้นะ ก็คืออันนี้คือสตาร์คที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะสำหรับเจ้าโทนี่สตาร์คหรือว่าไอรอนแมนนะไม่ใช่ไม่ใช่ คือกูไม่เข้าใจนะว่าไอ้ท่าเมื่อกี้คืออะไรนะ คือเป็นร่างแรกแล้วก็มีไอ้ลอสอยู่ข้างๆเนาะ แล้วก็กลายเป็นร่างนี้นะ คือกูไม่รู้นะว่าคืออะไรนะ อย่างที่บอกไปนะว่ากูไม่เคยดูบลีชนะ แล้วก็เจ้าสตาร์คมีที่ปิดตาอีกแล้วนะ เหมือนกับไอ้เคมปาจิเลยนะ ก็นั่นแหละ โดยรวมโมเดลถือว่าสวยนะ ส่วนตัวกูชอบนะ มันมีความสามมิติเอ่ย มีอะไรเอ่ยนะ ก็แหละโมเดลประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Stark นะ เดี๋ยวไปดูท่าโจมตีเลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของเจ้า Stark ก็อยู่ที่ 1,600 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลยแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ ก็ damage ต้นเนาะจะอยู่ที่ 9,300 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 54 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5.4 วินะ วางขั้นแรกตีไปแบบลาย AOE เนาะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็มี passive ตัวเป็น Ambush เหมือนเดิมนะ ซึ่งยังไม่รู้ชัดเจนนะว่าทำอะไรได้นะ แล้วก็ชื่อเหมือนเดิมเนาะ ไม่ได้มีวงลงวงเล็บอะไรทั้งนั้นนะ แล้วก็สำหรับร่างนี้นะ พี่แกจะเปลี่ยน Category Leader เนี่ยเป็นบวก damage 90% เนาะ แล้วก็ลบ SPA ไปอีก 10% นั่นเองนะ ไหนดูท่าโจมตีซิ ก็จะเป็นการเอาปืนมายิงเหมือนเป็นซีโร่สีฟ้าปะ ประมาณนั้นแหละ คือกูก็ไม่รู้นะ กูไม่เคยดู ก็เป็นการยิงเหมือนจะเป็น ขอเรียกว่ายิงลำแสงแล้วกันเนาะ ยิงลำแสงสีฟ้าออกไปข้างหน้านะ สปอนเซอร์ออฟตัสต้องเข้าแล้วปะอย่างเงี้ย ทีนี้ ปึ้ง ประมาณนั้น ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Ultra Blue Zero Barrage นะ ตีเป็นลายเนาะ ก็จะบวก damage เป็น 14,154 นะ แล้วก็บวกระยะไปอีก 8 เนาะ แล้วก็ใช้ค่าอัพที่ประมาณ 5,200 นะ ก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน ปุ๊บ น่าจะยิงรัวๆนะ นั่นไง ก็เป็นการยิงลำแสงรัวๆเนาะ ก็คล้ายๆในออสตาอยู่นะสำหรับท่านี้ อีกทีดิ ปัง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  particle สวยเนาะ แต่แอนิเมชันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ปัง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  ประมาณนี้ก็อัพต่อเลยแล้วกันนะ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Holding Spirit นะ เป็น Circle นะ ก็จะบวก damage เป็น 28,309 เนาะ แล้วก็บวกระยะไปอีก 10 นะ แล้วก็บวก SPA ไปอีก 0.9 เนาะ ก็จะตีอยู่ที่ประมาณ 6.3 นะ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 8,800 นะ ก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน 6.3 จริงๆด้วย ก็ตีเป็น Circle เนาะ แล้วก็สำหรับขั้นนี้เนี่ยจะตีแอร์ด้วยนะ ไหนดูท่าสิ ก็เป็นการใช้ดาบเนาะ อ๋อ เป็นการฟันนะ ฟันเป็นเฉียงๆอ่ะ ปึ๊บ ก็จะพุ่งเข้าไปใส่มอนเนาะ แล้วก็แบบฟันไปนะ เหมือนโซโลนะ ประมาณนั้น แล้วเหมือนเห็นแวบๆว่ามันมีหมาด้วย <laughs> เอ้ย เอาว่ะ summon นะ ก็คือจากที่เห็นเนาะ น่าจะเหมือนกับคูลเลอร์ในออสตานะ ซึ่งตอนนี้เลือดมันอยู่ที่ 1,390 เนาะ ไม่ใช่เดี๋ยว 100,000 ดิ ชน เอ้า ชนตายเหรอ เลือดมอนเท่าไหร่ อ๋อ โอเค เลือดมอนก็แค่130,000เนาะ ก็คือตอนนี้หมาเลือดอยู่ที่ 139,860 เนาะ ชนมอน เอ้า ก็คือตายเลยใช่ไหม หรือยังไง เอา ไอ้นี่บั๊ก ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันเนาะ ก็คือตีช้าและสำหรับขั้นนี้เนาะ ก็คือเอาง่ายๆท่านี้ก็เป็นการแบบ ฟันดาบเหมือนโซโลนะ แล้วก็เสกหมาออกมาชนมอนนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันนะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค อัพตันแล้ว ก็สำหรับอัพตันเนาะ damage จะอยู่ที่ 27,460 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 120 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6.3 วิเนาะพออัพตันจะเป็นแบบ Circle ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะแล้วก็อัพตันจะตีแอร์ด้วยนะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Ambush นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกันนะ คือเราไม่แน่ใจนะว่าพอ buff แล้วเนี่ยหมามันจะ damage เขาเรียกว่า damage บวกด้วยไหมก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 554,830 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 145 นะแล้วก็ SPA อยู่ที่ 6.3 เท่าเดิมนั่นเองเนาะไหนขอลองไปดูหน่อยดิว่าหมาเลือดเพิ่มไหมก็หมาเลือดเพิ่มเนาะพออัพตันเลือดจะอยู่ที่ 237,000 นะ237 นะประมาณนั้น ก็โอเคสำหรับเจ้าสตาร์ก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะเป็นหนึ่งในตัว mechanic ใหม่นะก็คือเสกมอนมาชนนั่นเองนะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าสตาร์กนะ ก็เป็นหนึ่งในตัวละคร mechanic ใหม่นะอย่างที่บอกไปเนาะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับคูลเลอร์ใน All Star นะก็คือการ summon เหมือนเป็นหมาป่าเนาะมาพุ่งชนมอนอีกทีหนึ่งนะ ก็คือมันจะไม่เหมือนกับเจ้าพิงกี้นะ พิงกี้มันคือแบบคล้ายๆเดนจินะแต่ว่าอันนี้ก็คือวิ่งตามเลนเลยเนาะก็คือชนกันน่ะแต่ว่าของพิงกี้มันเป็นแบบเสกหมูขึ้นมาแล้วโจมตีใช่ป่ะแต่อันนี้เป็นการเสกหมามาแล้ววิ่งตามเลนนะก็คือให้คิดสภาพคูลเลอร์ใน All Star นั่นเองเนาะ ซึ่ง มันมีข้อสงสัยหนึ่งอย่างก็คือตอนนี้อ๋อก็ลืมบอกไปเนาะพอ EVO ขึ้นมาแล้วอย่าลืมมารับ Miracle Shard ด้วยนะ สำหรับเจ้าสตาร์กนะก็คือมีสิ่งที่อยากจะคิดนึงก็คือ เขาเรียกว่าก็คือถ้าสมมุติว่าเราทำการปรับค่าตรงนี้แล้วมันจะมีผลกับเลือดของหมาป่าไหม ก็เดี๋ยวลองหาแล้วกัน ก็โอเคเราจะเอา stat ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเราจะทดสอบแค่ damage เฉยๆเนาะก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะกันนะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบรูปให้นะ ก็โอเคเนาะ damage ก็จะอยู่ที่อันนี้ยังไม่นับนะเดี๋ยวต้องรออีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาก่อนก็คือแสดงให้เห็นเนาะมันไม่จำเป็นต้องรอตีนะถึงจะ summon หมาโอเค อยู่ที่ 216,000 เนาะอันนี้คือแบบไม่ buff นะก็เดี๋ยวลอง buff หน่อยเนาะ อันนี้คือ buff แล้ว buff แล้วก็อยู่ที่ 283,000 28358 นะก็เดี๋ยวแคปรูปเทียบเอาละกันเนาะมันดูยากนะ โอเคอีกอันนึงก็คือข้อสงสัยเรื่องการอัพ Miracle เนาะว่าถ้าสมมุติว่าเราอัพ ค่าดาว Miracle แล้วเนี่ยไอ เลือดของหมาป่าจะเพิ่มขึ้นได้ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเป็นหนูลองยาให้โดยการอัพให้ตันเลยนะ แต่จากที่เห็นน่าจะมีผลอยู่แล้วมั้ง แล้วก็ปรับไป50น่าจะอัพได้ประมาณ55โอเค55เวลก็เดี๋ยวไปดูในเกมไปแล้วกันก็โอเคอันนี้ไม่นับเนาะเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ buff เดี๋ยวรอตัว buff วิ่งออกมา 3 4 6 5 3โอเค เห็นได้ชัดนะว่ามันมีผลนะ ก็คือเอาง่ายๆ buff มีผล เขาเรียกว่าค่า mod มีผล แล้วก็อัพ miracle หรือว่าปลด limit break มีผลนะ ก็ได้ข้อสรุปแล้วเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะ ก็โอเคประมาณนี้ละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็ไว้เจอคลิปหน้าละกันนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บาย